พ่อครับ ดูน้ำนี่สิครับ พอผมฉีดออกไปตรงๆ มันก็ค่อยๆ โค้งลงพื้น ยิ่งฉีดแรง มันก็ยิ่งไปไกล แต่สุดท้ายก็โค้งลงอยู่ดี
ช่างสังเกตมากต้น รู้ไหมว่าเส้นโค้งสวยๆ แบบนี้ในทางฟิสิกส์เราเรียกว่าวิถีโค้ง และการเคลื่อนที่แบบนี้แหละคือโปรเจกไทล์ ไม่ใช่แค่น้ำนะลูก ทั้งลูกบาส ลูกบอล หรือแม้แต่จรวด ในช่วงที่มันลอยเคว้งคว้างกลางอากาศ โดยไม่มีเครื่องยนต์ขับเคลื่อน มันล้วนเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ทั้งนั้น
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะตกไกลแค่ไหน หรือลอยสูงแค่ไหน เราจะคำนวณยังไงครับ มันดูซับซ้อนจัง เพราะมันโค้งไปโค้งมา
นั้นต้นตามพ่อมา เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังเองครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์คือ การเคลื่อนที่ของวัตถุในอากาศที่เป็นแนวโค้งพาราโบลาภายใต้สนามแรงโน้มถ่วงของโลกเพียงอย่างเดียว โดยไม่คิดแรงต้านของอากาศ การเคลื่อนที่นี้สามารถวิเคราะห์โดยแยกองค์ประกอบการเคลื่อนที่เป็น 2 แนว คือ แนวราบและแนวดิ่ง ซึ่งทั้งสองแนวเป็นอิสระต่อกันครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ประกอบด้วยการเคลื่อนที่ 2 แนวที่เป็นอิสระต่อกัน จึงแยกคำนวณออกเป็น 2 แนว คือ 1. ในแนวระดับจะไม่มีแรงใด ๆ มากระทำขณะเคลื่อนที่ จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว 2. ในแนวดิ่ง จะมีแรงดึงดูดของโลกกระทำตลอดการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นครับ เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ สมมุติถ้าพ่อถือลูกบอลสองลูก ลูกหนึ่งปล่อยตกเฉยๆ อีกลูกโยนออกไปด้านข้างพร้อมกัน โดยที่ลูกบอลสองลูกนี้มีความสูงก่อนตกเท่ากัน ต้นคิดว่าลูกไหนจะถึงพื้นก่อนกันครับ
ลูกที่ถูกโยนออกไป มันต้องเดินทางไกลกว่า น่าจะถึงช้ากว่าไหมครับ
ผิดครับ คำตอบคือ ถึงพื้นพร้อมกันเป๊ะ
เฮ้ย จริงดิพ่อ ทำไมล่ะครับ
เพราะแรงโน้มถ่วงดึงดูดทุกอย่างลงพื้นเหมือนกัน ไม่สนว่าวัตถุนั้นจะวิ่งไปข้างหน้าเร็วแค่ไหน แนวราบก็ส่วนแนวราบ แต่แนวดิ่งถูกโลกดึงเท่ากัน เวลาตกถึงพื้นเลยเท่ากันเป๊ะ นี่คือหลักฐานว่าสองแกนนี้แยกกันทำงานครับ งั้นเรามาเจาะลึกทีละแกนกันดีกว่า เริ่มจากแนวราบหรือแกน x ทีนี้ต้นลองคิดดูนะ ตอนที่ลูกบอลลอยอยู่กลางอากาศ มีแรงอะไรผลักมันไปข้างหน้าไหม
ก็ไม่มีนะครับ มือเราก็ปล่อยไปแล้ว
ถูกต้องครับ ถ้าเราสมมุติว่าไม่มีแรงต้านอากาศ แปลว่าไม่มีแรงกระทำในแนวราบเลย และเมื่อไม่มีแรงก็ไม่มีความเร่ง ดังนั้นความเร็วในแนวราบจะคงที่ครับ
อ๋อ คือไม่ว่าจะลอยสูงแค่ไหน ในแนวราบก็จะวิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิมตลอดจนกว่าจะตกพื้นสินะครับ
ใช่เลยลูก จำคำนี้ไว้นะ แกน x ความเร็วคงที่ ทีนี้เรามาดูแนวดิ่งหรือแกน y กันบ้างดีกว่า ในแนวนี้เรามีเจ้านายใหญ่คุมอยู่ คือแรงโน้มถ่วงโลก ดังนั้นความเร่งแกน y จะเท่ากับค่า g คือประมาณ 10 และมีทิศชี้ลงเสมอ เปรียบเทียบกับการโยนของขึ้นแนวดิ่งตรงๆ มันก็คือการโยนของขึ้นฟ้าแล้วตกลงมานั่นแหละลูก เพียงแต่เกิดขึ้นพร้อมกับการขยับไปข้างหน้า
ถ้างั้นก็แปลว่า เราใช้สมการ 4 สูตรหลักที่เคยเรียนไปแล้วได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับลูก เราใช้สูตรเดิมเป๊ะ แต่เปลี่ยนตัวแปรเป็นแกน y ทั้งหมด แต่ต้องระวังเครื่องหมายด้วยนะ แต่ว่าปัญหาคือ โจทย์มักจะบอกว่า เตะบอลด้วยความเร็ว u ทำมุม 30 องศา ซึ่งเราจะเอาตัวเลขนี้ไปใช้เลยไม่ได้ครับ ดังนั้นเราเลยนำหลักการตรีโกณมิติมาช่วยครับ โดยใช้หลักการแตกแรง ก็ง่ายๆเลยคือ ใกล้มุมเป็นคอส ไกลมุมเป็นไซน์ บอกอย่างนี้อาจจะงง นั้นดูภาพนี้ตามไปด้วยนะครับ รูปแรกมุมอยู่ใกล้กับเส้นแกน x แนวนอน จึงแตกมุมแกน x เป็นคอส และเส้นแกน y แนวตั้ง ไม่อยู่ติดมุม จึงแตกมุมเป็นไซน์ รูปที่ 2 มุมอยู่ติดแกน y แตกแรงเป็นคอส และแกน x ไม่อยู่ใกล้มุม จึงแตกแรงเป็นไซน์ครับ ต้นรู้ไหมครับว่าแกน x กับแกน y แยกกันทำงาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย แล้วอะไรเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองแกนนี้
เวลาหรือเปล่าครับ เพราะมันเริ่มพร้อมกัน แล้วก็จบพร้อมกัน
ถูกต้องครับ ปกติเรามักจะหาเวลา t จากแกน y เช่น นานแค่ไหนกว่าจะตกถึงพื้น แล้วเอาค่า t นี้ไปใส่ในแกน x เพื่อหาระยะทางไกลสุดต่อ อันนี้เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนมักจะโดนหลอกเลยครับ คือ ณ จุดสูงสุดต้นคิดว่าความเร็วเป็นศูนย์ไหมครับ
จุดสูงสุดความเร็วก็ต้องเป็นศูนย์สิครับ
ผิดแล้วครับ ความเร็วแกน y เป็นศูนย์จริง เพราะมันหยุดขึ้นแล้วกำลังจะตก แต่ความเร็วแกน x ยังมีค่าเท่าเดิมนะลูก จำไว้ว่าณจุดสูงสุดโปรเจกไทล์ไม่ได้หยุดนิ่ง แต่มันกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วต่ำที่สุดของการเดินทางครับ ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นตัวอย่างการคำนวณแล้วนะครับ จากโจทย์ ลูกบอลกลิ้งตกจากโต๊ะสูง 20 เมตร ด้วยความเร็วต้น 10 เมตรต่อวินาที ลูกบอลจะตกห่างจากขาโต๊ะกี่เมตร จำกฎของเราได้ไหมครับ ที่บอกว่าหาเวลาจากแกน y แล้วไปใช้กับแกน x แกน y คือการตกอิสระ ความเร็วต้นแนวดิ่งเป็นศูนย์เพราะมันพุ่งออกข้าง เราจะใช้สูตร sy เท่ากับ u คูณ t บวก1ส่วน 2g t ยกกำลัง2จากนั้นเราก็แทนค่าตามสูตร จะได้ว่าบอลจะใช้เวลา 2 วินาทีถึงจะตกถึงพื้น ทีนี้อยากรู้ว่าตกไกลแค่ไหน ก็เอาเวลาไปคูณความเร็วแกน x ตามสูตรเลย เราก็จะได้ว่าลูกบอลตกห่างจากโต๊ะ 20 เมตร เป็นไง ง่ายไหมครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เริ่มเข้าใจขึ้นแล้วครับ
งั้นมาดูข้อต่อไปกันครับ นักฟุตบอลเตะบอลด้วยความเร็ว 50 เมตรต่อวินาที ทำมุม 37 องศากับแนวราบ บอลจะลอยอยู่ในอากาศนานกี่วินาที ขั้นแรกเราต้องแตกแรงก่อนครับ จากนั้นเราก็แทนค่าความเร็วเพื่อหาค่า u หรือความเร็วต้น โจทย์นี้เขาถามเวลาที่ลูกบอลจะลอยอยู่ในอากาศ หรือเวลาในแนวแกน u เราจึงใช้สูตร v เท่ากับ u บวก gt เพื่อหาเวลาขึ้นจุดสูงสุด ที่จุดสูงสุด ความเร็วแกน y เป็น0เราจะได้ vy เท่ากับ 0 จากนั้นเราก็แทนค่าลงในสูตร ก็จะได้เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ไปจนถึงจุดสูงสุดเท่ากับ 3 วินาที แต่เราอยากรู้เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ทั้งหมด จึงนำ3วินาทีไปคูณ 2 ก็จะได้เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ทั้งหมดคือ 6 วินาทีนั่นเองครับ
โห ดูง่ายกว่าที่คิดอีกครับ
ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ยากเลย แค่เราต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆสำหรับวันนี้พ่อต้องไปทำงานต่อแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ